積極的に参加して
สวัสดี Vanguard Fighter ทุกคนด้วยนะครับ
自分の実力を試してみる。
ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Vanguard Zero กันอีกแล้วนะครับผม ก็ เราจะมาอยู่ในซีรีส์ของการรีวิว deck ประจำเดือนนี้นะผมก็หลังจากที่เราเปิด บล็อกใหม่ไปนะ นิดนึงอ่ะอย่าเรียกว่าเปิดนะไม่อยากเรียกว่าเปิดเท่าไหร่เลย โอเคครับก็ทำ deck คาเงโร่ full เรียบร้อยนะครับ ก็ผม craft ล้วนนะครับ craft ด้วยหินล้วนๆนะเปิดไม่ได้เลยสักใบเดียวนะครับVortex Dragonewt เนี่ยไม่มีเลยนะ แล้วก็เทนเลเซอร์ก็ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เลยเลย นะ <laughs> ครับก็ craft เอา ก็วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูนะผมเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วยนะ ก็น่าจะมีหลายๆท่าน
レイ、行くぞ。
勝負。
ต้องการอยากให้ลงคลิปแล้วล่ะ เจอ Shadow Paladin ครับผมก็ มันก็ไหวอยู่แล้วนะ Shadow เนี่ยเดือนนี้เนี่ยก็ยังเป็น deck ที่เกรียนแตกเหมือนเดิมนะครับ เริ่มคน2จริงๆเรามีเดียนในมือเนี่ยโหแล้วมีเดียน2ใบด้วยแล้วผมมีสไตล์เคนด้วย ถือว่าดีมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมอยากโชว์ของใหม่นะครับ
スタンドアップザ・
スタンドアップザ・
ヴァンガード。
ヴァンガード。
อะไรวะเนี่ย
スタンドドロ
โอเคเดี๋ยว
ー。ライ
เปิด ก่อน โอเค เปิดแอนิเมชันนิดนึงครับ เปิดอีโมศัตรูด้วย
スタンドアンドドロー。
เผื่อเขาอยากทักทายเราเผื่อเป็นคนรู้จักกัน
ライド。
ร้อยดู
ヴァンガードにドライブチェック。
อ่ะตีไป XPG
ダメージチェック。ドロートリ。スタンドドロー。
殲滅せよ。僕の分 身
ผมไม่เปิด unit cut in แล้วกัน มัน
ライド
โชว์
ブラスターダークリベンジャーアビス。
ปิดไป Buster Dark Revenger Abyss เสียดายที่มันไม่มีแอนิเมชันของ Buster Dark Revenger Abyss นะ
ヴァンガードにアタック。
ドライจริงๆก็น่าจะมีซะหน่อยนะ
ダメージチェック。
โอ้โห PG อีกแล้วเหรอ
スタンドアンドドロー。
Not good
ライド。頼んだ。スキル発動。
Bellico City ครับ ride เป็นสไตล์เคนแล้วเรียก Bellico City อ่ะจากนั้นก็ เอา PG ขึ้นมือ
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。ゲット。ドロートリ。
スキル発動。
โอ้จะรออีกแล้วเหรอ
スタンドドロー。
絶望せよ。そして地に倒れ伏し、苦き水をすするがいい。
頼みます。
ライド
แฟนทอม แฟนรีเวนเจอร์แห่งภาพลวงตา
有限のリベンジャーモルドレッド・ファントム。
โมเดรตแฟนทอม
スキル発動。
โอ้ทิ้งเนมานครับ ทิ้งตัวเองเหรอ แสดงว่าในมือเขาไม่อยากจะมี แทบจะไม่มีการที่เขาอยากเสียเลยนะ ถ้าดูอย่างนี้นะ
こう。
ได้ปีกดำขึ้นมือ จะใส่ปีกดำกี่ใบครับ
アタック。
ถ้าใส่3ใบเขาก็ยังเรียกได้อีก2
ヴァンガードにアタック。
แต่ผมว่าเขาน่าจะใส่แค่ 2ไม่น่าใส่3
ファーストチェック。セカンドチェック。
ダメージチェック。
スキル発動。
น่าจะเป็นปีกดำกับโดรินนั่นแหละครับ
スペリオン。
เพราะว่าเขาใส่ปีกดำมาแค่2แหละมั้ง
スキル発動。
スタンド&ドロ
โอเค
ー。渦巻く炎で破滅を導け。ライド煉獄竜ボーテックスドラゴニュート。
Thank you ไคโทชิกินะครับผมก็ Vortex Dragonewt นะครับ
頼んだ。
ตารอนเด
リアガードにアタック。
เลยครับผม
ヴァンガードにアタック。チェック。セカンドチェック。
ชื่อหลังจากแปลไทยก็คือ
ダメージチェック。
มังกรหายนะนะครับ
ゲット。
Vortex Dragonewt โอ้โหแต่ว่าผมเช็คบอร์ด
ドロートリ。スタンドドロー。
少々手札が多くなりましたね。
เอ้ยทำไมต้องเช็คบอร์ดขนาดนี้แล้วดู trigger ใน deck ซิ
絶望せ。
คือเช็ค heal ยังไม่โกรธเลยนะ เพราะว่า
そして地に倒れ
ผมจะได้ให้มันครบ4
ブレイクナイ。
苦き水をすするがいい。
ใบไง ใน damage zone นะ
ライド。
ไอ้ไม่ damage zone ใน drop zone อ่ะนับจะได้ซิกเมดได้
有限のリベンジ、モルドレッド・ファントム。
นี้ก็ซิกเมดไม่ได้
スペリオルコ。
Superior Call
来てください。スキル発動。スキル発動。
โดนครับ โดนของจริง โดนเล่นคืน
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェックゲット。
เจ็ตโต
ドロートリガー。
ดอทริเกอร์
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。ヒールトリガー。
ยังจะฮิวอีก
セカンドチェック。
ダメージチェックゲット。ドロートリガー。
โดทริเกอร์
スタンド&ドロー。
Turn หน้า เขาจะได้ตีทั้งหมด4 wave นะครับผม1 2 3 4 4 wave ใช่4 wave ตรง van ซึ่ง van ผมรับได้แค่3 wave นะตอนนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า โอเค มันก็ยังพอมีวิธีอยู่ถ้างั้นผมต้องเล่นแบบนี้ครับ
頼んだ。
Ride ไอ call เป็น Vortex นะ แล้วก็ retire
頼んだ。
จากนั้นก็ซิกเมด
シークザメイト。その雄たけびは道なき道を切り開き、その炎、この世のすべてを焼き尽くす。並び立て煉獄の竜たちよ。
煉獄の竜たちよ。
レギオン来い。
スキル発動 เอา
スキル発動。
Vortex Dragonewt ขึ้นมือครับผม แล้วก็เปลี่ยนเอา นูเวลเข้า deck นะ บึ้ม4 dam ผมจะขอ PG เขาได้เลยทันที แต่ว่าผมจะฮิวไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น
スキル発動。
ผมจะบึ้มอย่างนี้แล้วกัน นี่ครับ ทิ้ง Persona Blast Counter Blast 2 แล้วก็ทำลาย rear guard 2ใบที่ไม่เกินเกรด 3นะครับ
ダメージチェック。
แล้วก็ยิง1 dam cancel trigger ด้วยนะ ที่โดนจาก1 dam นั้นโหถือว่าเป็น skill ที่โคตรโกงนะ
リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。ファーストチェック、
ขอฮิวจะดีมาก
セカンドチェック、ゲット。トリガー。
<laughs> ขอฮิวจะดีมาก
ダメージチェック。
กูไม่ได้อยากได้ฮิวขึ้นมือโว้ย
スタンドアンドドロー。
คือขอฮิวนี่คือขอเช็คเจอฮิวไง
混沌なる静寂に叫ぶし
ไม่ได้ขอฮิวขึ้นมือ
幻すら見られぬ闇。
โอ้ย
ブレイク
暗き闇の力を我
แตกครับอย่างนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเล่น Buster Dark นะ ยังไงก็แตก
ライリベンジャーファントムブラスターアビス。
ซึ่งผมว่าเขาไม่น่าพลาดอะเขาน่าจะเล่นอะนะครับ โอ้โหเศร้าเลยอะถ้าเช็คฮิวนี่คือรอดเลย การันตีรอด 100%
スペリオルコー。
นี่ไง Buster Dark จริงด้วยครับ
スキル発動。
เศร้าเลย
来てください。
อย่างเศร้าเลย
こう。
ขอฮิวได้ไหม แม่งให้ฮิวขึ้นมือจริงผมจะร้องโอเคมีลุ้นอยู่ครับ
こう。こう。
ถ้าเกิดว่า damage แรกที่ผมโดนใบที่5เนี่ยเป็น trigger นะ ก็มีโอกาสรอดครับ น่าจะรอดเลยนะ น่าจะรอดเลยอ่ะขอแค่ damage ถัดไปเป็น
シーク・ザ・メイ。
光なき世界と互いを知る者。
trigger ใบเดียวนะครับ อะไรก็ได้ ฮิวก็ได้นะครับ
一つの世界。
trigger 6 ใบอ่ะ โอ้โห แต่ว่า
魂と魂をつなぐその力を我が手に。
ก็ยากอยู่ครับ 6ใบนะ 6 ต่อ
レギオン。
23 ยากยากครับ แต่ก็นั่นแหละต้องเชื่อมั่นใน
ヴァンガードにアタック。
deck ไง
ジチェック。
สวย สวยครับผม ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่โม trig เยอะๆนะ ก็มีโอกาสไหว
ヴァンガードにアタック。
เพราะถ้าเกิดเขาโม trig
ファーストチェック。
แล้วเขาถ่ายให้ Buster Dark หมดเนี่ย
セカンドチェック。
ก็สวยครับ โอเค GG Counter Blast 1กิน3กินทำเป็ด
スキル発動。
โอ้ไม่ครับ ว้าว โอ้โหเขาวัดใจจบ ผมต้องภาวนาให้เขาเช็คบอร์ดอีกรอบ
ヴァンガードにアタック。
แต่มันยากมากแหละ
ファーストチェック。
แต่ก็มีลุ้นครับมีลุ้น
セカンドチェック。
โอ้โห จงเชื่อมั่น จงเชื่อมั่น 4 ได้บอร์ด ขาด 1,000
スタンドアンドドロー。
โอ้4ได้บอร์ดขาด 1,000 แต่ประเด็นคือเขาถือ3 trig ไหม อันนี้คือ ประเด็นที่เราต้องถกกัน ผมมี Vortex อีกดากูนิวไหมไม่มีแล้ว แต่ว่าผมจะสามารถเปลี่ยนฮิวเข้า deck ได้ครับผม ซึ่งตอนนี้ฮิวของเขาก็โผล่มาแล้ว2ใบนะ โอเค ผมเล่นอย่างนี้ดีกว่านะไหนก็มาทางนี้แล้วเราก็โชว์ไปให้เต็มที่นะ
コール。スキル発動。
ฮิวดูฮัสโต
頼んだ。来い。スキル発動。
คิวของ Overlord
アタック。ヴァンガードにアタック。
หนึ่ง
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドチェック。
สองพอแล้วหมดเถอะ
アタック。
โอเค
ダメージチェック。
เรียบร้อยครับ
当然の結果だ。
<coughs> โอ้เกือบ <laughs> โคตรบีบหัวใจ โอเคเดี๋ยวไปดูไฟต่อไปครับผม ไปที่2
準備はいい。
緊張しないでお祭りを楽しみましょう。
ชาโดอีกแล้วเหรอ ปวดใจทุกทีเลยนะที่เจอชาโดพาลาดิน ลูกรักนะครับ มันก็ทำใจยากที่เราจะต้องมาสู้กับเด็กที่เรารัก โอ้โห มือสวยมาก ไม่เปลี่ยนเลย
スタンドアップザ・ヴァンガード。
スタンドアンドドロー。
ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าปั่นแรงค่อนข้างยากนะสำหรับผมผมมองว่ามันค่อนข้างจะยากเลยนะครับ เพราะว่าเดือนนี้มันเลื้อนจริงๆนะ <laughs> ไอ้คางเงโร่เนี่ยมันขี้เกลือมากเลย
ヴァンガードにドライブチェックゲット。
แล้วก็ deck meta ตอนนี้มีไม่กี่ deck นะครับ
ドロートリガー。
มีอยู่แค่แบบที่เห็นก็จะมีคางเงโร่ชาโด
ダメージチェック。
ลิงโกนะครับแค่นี้แหละ แล้วก็ยังพอจะเห็นเงือกอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าเงือกจะเก่งมากก็ตามนะแต่ว่า
スタンドアンドドロー。
แปลกใจมากที่คนในเซิร์ฟไม่ค่อยเล่นเงือกเท่าไหร่นะ
ライヴァンガードにドライブチェック。
แต่ก็พอเข้าใจได้แหละ เพราะว่า
ダメージチェック。
เงือกมันต้อง combo skill ดีๆนะครับอาจจะเล่นยากนิดนึง
スタンドアンドドロー。
อาจจะแบบเข้าใจยาก อาจจะเล่นไม่ยากหรอก แต่มันทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ อาศัยความเข้าใจเป็นส่วนใหญ่
ライド。スキル発動。
skill ของคอนโด tier list ก็เดี๋ยวผ่านครึ่งเดือนแรกก่อนแล้วกันนะครับผมพอผ่านต้นครึ่งเดือนแรกไปแล้วเนี่ยถ้าผมก็จะทำ tier list ลงนะครับ
来い。ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
スキル発動。
คิวของเบลิโคซิตี้เมื่อตี crit van ครับหงาย dam
スタンドアンドドロー。絶望せ。そして地に倒れしこう苦き水をすするがいい。
อ๋อไม่ใช่ตัวของเราก็
ライドヴァンガードにアタック。
ข้ามไปก็ได้นะเพราะว่าเจอกันบ่อยแล้วแหละไอ้โบเดตเนี่ย
有限のリベント。ドローモルドレッドファント。
คงจะเห็น cutscene กันจนเบื่อแล้วนะ
セカンドチェック。
ダメージチェック。
damage check
スキル発動。スペリオルコー。
เรียกมา2ตัว
スキル発動。
ปีกดำได้จั่ว2เลยครับตัวนี้
スキル発動。
เพิ่มมือดีดีมากเลยตัวนี้ดีจัด
スタンドアンドドロー。
ไรครับ
渦巻く炎で破滅を導け。ライド
เลโกคุริว
煉獄竜ボーテックスドラゴニュート。
โอเทคดรากุริว
コール。
โอเคต้องแค่นี้ครับไปเลย
リアガードにアタック。
ต้องเก็บการ์ดที่เหลือไว้เล่นนะ จริงๆถ้าเกิดว่า damage ไอ้ drop zone ผมมีครบ 4 เนี่ย
ヴァンガードにアタック。ファーストチェックゲット。ドロートリガー。
ผมจัดไปแล้วนะครับคือผมซิกเมดทันทีเลยนะแต่ว่ามันยังไม่ครบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอ
セカンドチェックゲット。ヒールトリガー。
turn หน้าครับ ได้ double trigger ครับผม
ダメージチェック。
ถือว่าค่อนข้างสวย ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลย
スタンドアンドドロー。
damage 1-4พระเจ้า อย่างนรกเลยนะครับอย่างนี้ฝ่ายตรงข้าม มาดูว่าเขาจะรอเล่น break ride เป็นตัวอะไรแต่น่าจะเล่นนะผมว่า ยังไงก็จะต้อง break ride แหละ เพราะว่ามันไม่งั้น damage มันห่างเกินมันจะแบบโอกาสตีตื้นยาก
混沌なる静寂に叫びし絶望。幻すら見られぬ闇よ。暗き闇の力を我。ブレイクライド。
เบรกไลโต
ライリベンジャー。ファントムブラスターアビス。
เนมานไหม
スペリオルコー。
อ๋อเอาโดรินครับ
頼みました。スキル発動。
แต่คือไงเขาก็ปิดผมไม่ได้ 100% นะ
スキル発動。
เล่น โดรินเหรอ น่าสนใจ ต้องคออีก อย่างน้อยๆก็2ใบนะเพราะว่าเขาคงไม่อยากกินหน้าคู่หรอกมั้ง
こう。
อ๋อโอเคถ้าคอตัวนี้
シークメイ光なき世界で互いを知る者。
คอมาคาร์ดก็ ใบเดียวนะครับ
漆黒の世界へ生まれた。
อาจจะต้องลงเพิ่มอีกใบหนึ่งถ้าเกิดไม่อยาก
魂と魂をつなぐその力を我が手に。
กินเกรด 2 แต่คือก็แทบจะไม่มีผลกับ
レギオンスキル発動。
คางเงโร่สายนี้เลยนะครับต่อให้คุณจะเหลือเกรด2ไว้หน้าหรือไม่เหลือ
スペリオルコー。
มันไม่ค่อยมีผลแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายังไงวอร์เทคเดอะกูนิวมันกิน
ヴァンガードにアタック。
มันยิง2อะ
ダメージチェックゲット。
draw trigger
ドロートリガー。
ヴァンガードにアタック。
ตาที่แล้วเกรด1ไม่มีตานี้ เกรด2 เกรด 3 ไม่มีครับผม
ヴァンガードにアタック。ファースセカンドチェック。
ダメージチェック。
กิน3
スキル発動。
แวนจั่ว2ครับผมไปต่อไปตีอีก
ヴァンガードにアタック。セカンドゲット。ドロートリ
โอ้มือฟื้นเลย แล้ว damage โอ้โหไหลเลยครับผม
ゲット。
draw trigger
ドロートリガー。
手札が溢れそうだ。
スタンドドロー。
手札が溢れたな。
ซิกเมต
シークザネイト。その雄たけびは道なき道を切り開き、その炎、この世のすべてを焼き尽くす。並び立て煉獄の竜たちよ。レギオン、来い。
ลีเจียน
スキル発動。
สกิริฮัสโตก็เอานี่ขึ้นมาครับผม Vortex Dragonewt
コール。
โอ้ดิ
スキル発動。
ทิ้งเกรด3ครับ counter blast 2ยิง2ใบ ทำ1 damage
ダメージチェック。
スキル発動。
นี่ครับ แล้วก็ ตัวนี้คือเมื่อเห็นถูกทำลายและยืนอยู่ในคอลัมน์เดียวกันนะ soul blast 1แล้วก็ counter charge 1ใบคืนคอร์ส
来い。
ยังไงก็ต้องเล่นนะ
頼んだ。
ต้องหวังให้เช็คให้เจอสัก trigger หนึ่งครับ
ヴァンガードにアタック。
ถ้าเช็คเจอ trigger หนึ่งจะได้ 3 PG
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
แต่จะเจอไหม
セカンドチェック。ゲット。
โอเค
ドロートリガー。
โอ้โห แล้วจั่วดีด้วยครับ
ヴァンガードにアタック。
3 trigger 3 PG มาดิ
ダメージチェック。
โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม่รอด
当然の結果だ。
เป็นไง เจอเปลวไฟ3ครั้ง Trinity Crimson Flame จำได้ยังไงวะ โอเคครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว deck เดี๋ยวพาไปดู deck list ที่ใช้นะครับว่าผมใช้จัด เล่นประมาณไหนคือ เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบเท่านั้นเลยนะ ของคางเอโร่เดือนนี้นะครับที่ผมเจอใน rank นะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าผมลง rank ไปค่อนข้างจะเยอะมากแล้วด้วยดูจากคะแนน VP ผมก็ได้นะครับตอนนี้จะตัน 2 ล้านแต้มแล้ว <laughs> จะได้ของขวัญซีซั่นครบแล้วนะครับครึ่งเดือนแรกนะ โอเคครับนี่ก็คือ list deck ของ คางเอโร่นะครับเรามาพูดถึงกันนิดนึงถึงแม้ว่าผมจะขึ้นให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ตามนะครับรอบนี้ก็ลองเปลี่ยนดูบ้างนะเปลี่ยนสไตล์โดยการที่ผม เอาเป็น deck list เนี่ยติดเอาไว้ข้างๆเลยนะครับผม โอเคครับเริ่มที่เกรด0อย่าง Blizzard Soldier Conro นะครับผมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเกรด0ที่เก่งที่สุดในเกมใบหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า Counter Blast 1ใบแล้วก็เลือกเกรด1ขึ้นมือคือมันเหมือนเป็นการเอา Counter Blast เพื่อหา PG ขึ้นมือว่างั้นก็ได้นะครับผมคือแบบค่อนข้างที่จะดีมากๆของคางเอโร่นะตอนนี้ไม่น่ามีตัวไหนดีเท่าหรอกนะครับผมต่อมาที่เกรด1ครับเกรด1ก็ใส่ตัวนี้มานะครับผม Prediction Battler นะครับ Mel Lego <laughs> นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับผมตัวนี้คือเมื่อ unit นี้เห็น unit ฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายนะครับแล้ววางอยู่ในคอลัมน์เดียวกันคอลัมน์ก็คือแถวเดียวกันนะครับแถวที่เป็นแนวตรงเนี่ยถ้าเกิดวางช่องเดียวกันเนี่ย แล้ว vanguard ติดชื่อเป็นมังกรหายนะนะครับก็คือ Prediction น่ะ soul blast 1ใบทำการ counter charge 1ใบก็คือถอด soul ออกแล้วก็หงาย damage ที่เราเคยใช้ไปแล้ว1ใบถ้าเกิดว่าบึ้ม2แล้ว soul เรามี2ก็สามารถหงาย damage ได้2ใบเลยนะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าที่ใส่มาไม่เยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามันกิน soul เนี่ยมันใช้ deck เนี่ย soul ของ คางเงโร่มีไม่ค่อยเยอะนะผมใส่มา4มันก็คงไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิด soul หมดก็กลายเป็นว่าตัวไร้ประโยชน์นะครับตัวนี้ก็เลยใส่แค่1ใบเท่านั้นนะครับผม PG ครับผมก็ใส่เป็นรูปแบบใหม่หมดเลยนะ Prediction Dragon Lampard Dragon นะครับผม เกรด1ครับผม Nouvelle Romance Dragon นะตัวนี้ก็คือ เมื่อ vanguard ของเราเนี่ยมีเกรดไม่เกิน2นะครับก็คือเกรด2เกรด1เนี่ยสามารถเอานูเวลในมือเข้า deck แล้วก็เลือกหยิบเกรด3ใบไหนก็ได้จาก deck ขึ้นมือนะครับผม skill ที่ทำให้มันน่าเกลียดก็คือเมื่อ vanguard ของเรา Legion นะครับผม vanguard เราจะถูกนับเป็นทั้งเกรด2และเกรด3ซึ่งหมายความว่าตอนที่เรา Legion อยู่เนี่ยแล้วเราลง Romance มาเนี่ยสามารถวนเอา ฮิวอย่างไอ้นูเวลวาร์กเนี่ยเข้า deck ได้แล้วก็หยิบ Prediction Dragon Vortex Dragunil ขึ้นมือแล้วก็ใช้ skill ได้นะคือโคตรจะโกงเลยนะผมคือแม่งโกงมากแม่งเอื้อแบบให้กับ deck Vortex Dragunil สุดๆอะยังไงก็ต้องใส่นะใครที่ไม่มี นูเวลเนี่ยผมแนะนำให้ต้องใส่นะยังไงก็ต้องใส่นะครับโกงมากนะแล้วก็เกรด1อีกใบหนึ่งครับก็คือ Dragon Monk Gojo นะผมตัวนี้ skill คือ rest 1ทิ้ง1จั่ว1นะผมก็คือ rest ตัวมันเองทิ้งการ์ด1ใบจั่วการ์ด1ใบเป็นการถม drop zone ให้ได้เยอะที่สุดนะผมแล้วเราจะได้ซิกเมทได้แล้วก็บวกกับการเปลี่ยนการ์ดในมือหาการ์ดดีๆขึ้นมือด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เกรด1หมดไปต่อมาเป็นที่เกรด2ครับเกรด2ก็ใส่มาก็คือตัวนี้ครับ Prediction Dragon Whirlwind Dragon นะครับผมตัวนี้เป็นคู่ mate ของ Vortex Dragunil นะยังไงก็ต้องใส่มา4ใบแน่นอนนะเพราะว่า Vortex Dragunil เนี่ยใช้ Persona Blast นะคือมันต้องทิ้ง ไม่เกรด2ก็เกรด3คู่ตัวเองเนี่ยลง Drop Zone นะครับผมถ้าเกิดว่าทิ้งตัวอื่นมันก็ไม่สามารถกด skill ได้นั่นเองนะ ต่อมาครับก็เกรด2อีก1ใบก็คือนี่ครับผม Nouvelle Critic นะครับผมตัวนี้เมื่อเรามี Romance แล้วเราก็ต้องมี Critic นะแต่ผมใส่ Critic มาแค่2ใบนะผม skill คือเมื่อ vanguard ของเรา เป็นนูเวลวาเนี่ย เมื่อการ์ดนี้ถูก call ลงมา counter blast 1ใบแล้วก็ทำลายการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้าม1ใบหรือว่า ถ้าเกิดว่าขออภัยมันไม่ใช่แค่ vanguard เป็นนูเวลวาสิมันต้องเป็นขอแค่เราถือนูเวลในมือนะครับผมขอแค่เราถือนูเวลอยู่ในมือหรือว่า vanguard เป็นนูเวลนะก็ใช้ความสามารถของนูเวล Critic ได้เลยแต่ว่าใส่มาแค่2ใบนะสำหรับผมเพราะว่าผม ยังอยากจะยัดสล็อตเกรด 2 ให้กับใบอื่นอยู่นะครับผม ต่อมาครับเกรด 2 อีกหนึ่งใบก็คือ Powering Dragon Strike Ken นะครับผมตัวนี้ก็คือเมื่อ ride อยู่ในตอนเกรด2เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้ แต่ว่าเมื่อเรา ride เป็นเกรด3แล้วเนี่ยเราจะบุกหนักมากนะครับคือเมื่อ ride เกรด3 unit เกรด3ไปนั้นจะบวก 5,000 และได้ critical เพิ่มขึ้นอีก1นะครับผมเป็นการ ทำเกมที่รวดเร็วมากนะ อย่างเกมที่ 2 ที่เรา สู้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะ ตอนที่เล่น Strike Ken น่ะถ้ายิ่งช่วงจังหวะนั้นน่ะ ใน drop zone ของผมมีการ์ด4ใบเนี่ยผมสามารถเร่งเขาขึ้น5 damage ได้ตั้งแต่ผมขึ้นเกรด3 turn แรกเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะ เป็นตัวปิดแบบตัวทำเกมเร็วมากๆใบหนึ่งเลยนะครับผมค่อนข้างดีก็เลยใส่มา 4 ใบ เพราะว่าผมมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ride Strike Ken เนี่ย มันมีโอกาสดีมากจริงๆนะผมยิ่งถ้าเกิดเราได้เริ่มคน2เนี่ยยิ่งดีเลยนะ ต่อมาครับเกรด2ใบสุดท้ายก็คือ Bellicosity Dragon นั่นก็คือ skill เมื่อตี hit van หงาย dam นั่นเองนะ ตัวนี้ใส่มา 3 ข้อแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆของผมนะ ผมมองว่าอันเนี้ยสามารถปรับแก้ได้นิดหน่อยคือ ถ้าเราจะเอา Bellicosity เหลือ 2 แล้วเพิ่ม Nouvelle Critic ให้เป็น 3 เนี่ยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคนนะผม เพราะว่าเกรด1เรามีตัวหงาย dam มาช่วยแล้วอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่ต้องใช้ Bellicosity ถึง 3 ก็ได้ ใช้แค่ 2 แล้วไปเพิ่ม Nouvelle Critic ในการยิงบอร์ดฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นก็ได้นะ ก็แล้วแต่เลยนะ ต่อมาที่เกรด 3 ครับผม เกรด 3 สุดแกร่งของเราก็คือ นี่ครับตัวใหม่ล่าสุดนะผมมังกรหายนะ Vortex Dragunil นะผมเป็นตัวละครที่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครเล่นคางเงโร่ตอนนี้ก็ควรที่ต้องมีติด deck 4 ใบทันทีนะผมแนะนำยังไงก็ต้อง 4 นะ ไม่มี 4 ไม่เก่งนะผมตัวนี้ skill คือ once per turn นะ turn ละ 1 ครั้ง ถ้าอยู่ในสภาพ Legion นะ ถ้าเกิด Vortex Dragunil Legion อยู่เนี่ย ให้ Counter Blast 2ใบนะผม แล้วก็ทิ้ง ตัวเองนะ ทิ้งตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทิ้งแค่ Vortex Dragunil นะ สามารถทิ้ง Whirlwind Dragon ก็ได้นะ ทิ้งเกรด2ก็ได้ เมื่อทิ้งไปปุ๊บ เราสามารถ retire การ์ดในสนามฝ่ายตรงข้าม 2 ใบที่เกรดไม่เกิน 2 นะครับผม ก็คือสามารถ retire ตั้งแต่ 2 ลงมาได้แต่เกรด 3 retire ไม่ได้นะ แล้วก็หลังจากที่ใช้ skill retire เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะยิงฝั่งตรงข้าม1 damage พร้อมกับ ทำให้ผลของ trigger ฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่เป็นผลด้วยนะผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่โกงมหาโกงโกงบรรลัยเลยนะวันเป็น skill ที่แบบทุเรศทุรังตั้งที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะ ก็เกรียนอะเกรียนแตกดีนะผมติดอย่างเดียวคือแค่ว่า มันไม่ได้มีลุกเท่านั้นเองนะถ้าไม่ได้แบบเล่นคู่ break ride อย่างดอนเลดไดฟ์ดากอนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือเมื่อ อยู่ในช่อง Vanguard แล้วเห็นการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายนะมันก็จะบวกพลังให้ 3,000 นะ skill นี้ติดตั้งแต่ตอนที่ Legion หรือไม่ Legion เลยนะผมคือติดตลอดกาลนะ ต่อมาก็เกรด 4 ครับผมนูเวลวาร์กนะครับผมตัวนี้เป็นเกรด 4 ของ deck คางเอโร่ก็ต้องใส่มา 4 ใบ แล้วก็ต้องตั้งเป็น heal ด้วยนะครับผมจะดีมาก เพราะว่าเราจะสามารถวน heal กลับเข้า deck ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะ ยิ่งพอเราคู่กับตอนที่ทำ Legion แล้วเล่นคู่กับโรแมนเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือเก็บนูเวลเข้า deck แล้วเอา ไอ้ดับ Vortex Dragonewt ขึ้นมือแล้วมากด skill นะคือแม่งเป็น skill เกรียนแตกมากเลยนะครับผม แล้วก็เกรด 3 ไปถัดมาครับ ก็คือ Dragonic Overlord DN นะครับผมตัวนี้ก็เอามา เร่งเกมแล้วกันในกรณีที่แบบเราอาจจะยังไม่อยากใช้ Vortex Dragonewt หรือว่าเราอยากได้การ์ดในมือหรือเช็ค 4 ได้อะไรเงี้ยก็ มองว่า DN เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆตัวหนึ่งนะผมเพราะว่ามันจะไปใส่ให้ตัวอื่นก็ดูจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็เลยใส่ DN นะแล้วก็เกรด3ใบสุดท้ายของผมคือ Dragonic Overlord นะครับผม ก็ในส่วนของเกรด3เนี่ยก็จะมี trick ให้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะใส่ Dauntless Drive Dragon แทน DN ก็ได้ หรือว่าจะใส่ Dauntless Drive Dragon แทน Overlord ร่างธรรมดาก็ได้นะครับผมคือ อยู่ที่ value แล้วก็ความถนัดของแต่ละคนคือ Dauntless Drive เนี่ยมันจะได้ข้อดีคือทำให้ van เนี่ยสามารถลุกขึ้นมาตี 4 wave ได้นะครับผมแต่ว่า มันต้องจะทำจังหวะนั้นได้อะคือเราต้องมีมือที่ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่น Dauntless Drive เนี่ยแล้วมือไม่เยอะเนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าอาจจะกด skill break ride ไม่ได้ หรือ อาจจะใช้ combo ได้ไม่สุดอะไรเงี้ยก็ ต้องมีจุดเสี่ยงในข้อนั้นเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าแลกมากับการที่ Vanguard จะได้ลุกนะ แต่ว่าถ้าเล่นสายผมเนี่ยคือ Vanguard ใน deck เราเนี่ยก็ถ้าจะนอกจาก DN เนี่ยก็จะไม่มีลุกแล้วนะครับผม แต่ว่ามันจะชัวร์หน่อยตรงที่เราใช้การ์ดในมือไม่เยอะนะครับ แล้วบวกกับ Overlord เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะว่า Overlord เนี่ย counter blast 3ใบแล้ว ตี unit ด้านข้างได้หมดเลย ก็คือเคลียร์บอร์ดได้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี ตัว Vortex Dragonewt หรือว่า Whirlwind Dragon ในมือให้กด skill Legion เนี่ยก็ Overlord จะช่วยแบกคุณไว้เองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ รีวิว deck คางเอโร่สาย Legion นะครับผม Vortex Dragonewt นะครับผมก็ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามนะครับ ใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆจากช่องของผมในเกม Vanguard Zero นะครับผมก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับการที่จะรีวิว deck อะไรสัก deck หนึ่งก็ต้องรอติดตามนะครับผมแล้วก็ tier list เราจะทำ ลงจาก หลังจากครึ่งเดือนrank season ครึ่งเดือนแรกผ่านไปนะครับผมก็โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ